สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ srirachacamp อุปกรณ์เดินป่าทุกชนิดสาขาเซบังโคราชนะครับวันนี้ผมก็จะนำ เครื่องบดกาแฟนะครับแบบมือหมุนนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหาเครื่องบดกาแฟนะครับแบบนี้นะครับทางเรามีจำหน่ายนะครับผม นี่จะเป็นสแตนเลสนะครับทั้งใบเลย นี่นะครับ ก็ องค์ประกอบเขาก็จะมี ตัวขามือหมุนนะครับมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกระบอกที่เอาไว้บดนะครับนี่จะอยู่ข้างในนี้ นี่นะครับผมทีนี้ก็จะเอาไว้รองผงกาแฟนะครับที่เราบดออกมานะครับผมเราบดละเอียดออกมาแล้วก็จะมีตัว กระจกใสๆตัวนี้นะครับผมเอาไว้ดูปริมาณของกาแฟเรานะครับว่าเราต้องการปริมาณกาแฟมากน้อยเท่าไหร่นะครับผมมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็สามารถดูได้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับผมนี่เป็นเกลียว อยู่ข้างในนะครับเป็นเกลียวเฟืองเขานะ ส่วนช่องที่เอาไว้ใส่เม็ดกาแฟนะครับจะอยู่ข้างบน นี่เลยจะอยู่ข้างบนหัวตัวนี้เลยนะครับจะมีฝาปิดให้ ลักษณะนี้วิธีใช้นะครับก็หนึ่งเลยเราก็นำ เมล็ดกาแฟของเรานะครับผมที่ยังไม่ได้บดหรือว่าบดแล้วแต่ยังไม่ละเอียดนะครับเราอยากได้แบบละเอียดมากกว่านี้แล้วก็ เทใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับผมนี่ข้างในก็จะมีเกลียว เอาไว้ปั่นเม็ดกาแฟของเรานะครับใส่เข้าไปในนี้ได้เลย ตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับผม พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ฝาของเขานะครับปิดไว้เลย แบบนี้ พอปิดสำเร็จนะครับผมก็นำตัว ก้นแก้วของเขานะครับผมนี่ตัวรองผงกาแฟของเรานะ สวมเข้าไปเลย ปึ๊บแค่นี้นะครับ เราก็ใช้มือหมุนนะครับจะเป็นขนาดห้าเหลี่ยมนะครับผมจะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับใส่เข้าไปในช่องนี้ แค่นี้นะครับก็สามารถบดได้เลยแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ จับแล้วหมุนอย่างนี้ได้เลย แล้วแต่คุณลูกค้าจะเอาละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าจะเอาปริมาณเยอะแค่ไหนนะครับเราก็สามารถมองผ่านช่องกระจกใสตัวนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยเป็นแผ่นใสตัวนี้นะครับสามารถมองผ่านได้เลยว่าเราต้องการผงกาแฟมากน้อยแค่ไหนหรือว่าต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้า ไม่ละเอียดพอแล้วก็เทออกมาแล้วมาบดซ้ำอีกรอบก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าเลยแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายเหมาะแก่การพกพานะครับนี้ ขนาดเล็กนะครับผม แข็งแรงทนทานนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผม ตัวนี้ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับผมถ้าเราวันนี้เราบดถ้าเราได้จำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ สมมติว่าเราได้จำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็นำไปใส่ พวกกาต้มกาแฟของเรานะครับผมที่ชงกาแฟหรือว่า เป็นช็อตกาแฟแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ของเราจะแนะนำเป็นช็อตแบบนี้นะครับ ช็อตกาแฟแบบนี้นะครับทางเราก็มีจำหน่ายนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับ1ช็อตนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสำหรับ1แก้วเล็กๆนะครับผม นี่ ทางเราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็แค่นำผงกาแฟของเรานะครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ เอาไปใส่กับที่ต้มกาแฟของเราได้เลยอย่าลืมใส่น้ำเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เอาไป ตั้งไฟได้เลยนะครับแล้วก็รอเขาสุกรอน้ำเดือดขึ้นมานะครับแล้วก็นำ กาแฟมากินได้เลยนะครับผมหรือว่าเราไม่มีแก้วเราก็อาจจะ ใช้ตัวก้นของตัวบดกาแฟตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมกรณีถ้า สุกแล้วหรือว่าเดือดแล้วนะครับแล้วก็เทเข้าไปเลยสามารถดื่มได้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็อาจจะร้อนนิดนึงนะเพราะว่าเขาเป็นสแตนเลสนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวบดกาแฟนะครับนี่ ก็แยกออกได้แบบนี้เลย นี่นะครับ สามารถทำความสะอาดได้นะผมถ้าเราใช้งานเสร็จหรือว่า มีคราบมีอะไรของกาแฟนะครับที่แบบ บางทีเขามีน้ำบางทีฝนตกเปียกน้ำเปียกอะไรเราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับสามารถนำออกมาล้างมาเช็ดทำความสะอาดได้หมดเลยไม่เป็นสนิมนะครับ สำหรับตัวนี้นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเครื่องบดกาแฟนะครับผมแบบมือหมุนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีถุงใส่ให้อย่างดีนะครับนี่เป็นถุงตะข่ายดำแบบนี้เลย ราคาจะอยู่990 บาทนะสำหรับชุด เครื่องหมุนบดกาแฟมือหมุนตัวนี้นะครับผม990 บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยทาง srirachacamp นะครับหรือว่าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับผมทางร้านเรามีอุปกรณ์เกี่ยวกับแคมปิ้งนะครับมากมายนะไม่ว่าจะเป็นชุดจานชามนะครับหรือว่าจะเป็นกระทะมีกาต้มน้ำประมาณนี้ครับแล้วก็สามารถสอบถามดูได้นะครับผม จากนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัว ที่บดกาแฟนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ